สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเหตุผลที่ทำไมกองถ่าย Marvel ในช่วงที่ผ่านมานี้นะครับผมเรามักจะเห็นภาพหลุดออกมาเนี่ยกันเต็มไปหมดเลยถูกไหมแล้วถ้าลองเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยอย่างช่วง Avengers Endgame อะที่เรียกได้ว่าเป็นหนังที่ใหญ่ที่สุดของ Marvel เลยก็ได้อะแต่ภาพหลุดออกมาหรือว่าข้อมูลที่หลุดออกมา มีกันน้อยมากๆ หรือแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำนะครับถึงขนาดที่ว่าแบบมีหลุดเรื่องแบบเฮ้ยเรื่องย้อนเวลาออกมา แต่มันก็ยังไม่ได้มีมูลอะไรเท่าไหร่เลย คือเรียกได้ว่าอะไรที่หลุดออกมาเนี่ยน้อยมากๆ และรอให้เราไปเซอร์ไพรส์ในหนังเนี่ยโคตรเยอะจริง ๆ เลยนะ ซึ่งถ้าลองมาเทียบกับหนังที่เพิ่งผ่านมาในหนังฟอร์มยักษ์ของ Marvel ล่าสุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชางชีเอง หรือว่า Spider-Man เองนะครับผมหรือว่าจะเป็นซีรีส์อะไรต่างๆเนี่ยก็มีภาพหลุดออกมากันมากมาย อย่าง Spider-Man เองเนี่ย Spider-Man No Way Home ควรจะเป็นหนังที่ปิดความลับได้ดีมากๆถูกป่ะเพราะว่าเซอร์ไพรส์จริงๆเนี่ยมันอยู่ในหนังหมดเลยนะครับนั่นก็คือการมาถึงของโทบี้แม็กไกวร์แล้วก็แอนดรูว์การ์ฟิลด์แต่สุดท้ายเนี่ยก็ปิดไม่อยู่นะครับผมหลุดออกมาตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่แบบยังถ่ายกันอยู่เลยถูกว่ามันหลุดออกมาเยอะมากๆ แล้วก็หลุดออกมาหลายจุดหลายช็อตมากๆเลย แล้วสุดท้ายเนี่ยช็อตเหล่านั้นก็เป็นจริงทั้งนั้นเลยนะครับทำไมกันล่ะก็มีการตั้งคำถามกันขึ้นมาว่าทำไมช่วงที่ผ่านมาเนี่ย Marvel เนี่ยทำข้อมูลหลุดมาเยอะจังนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยได้มีการรายงานมาจาก Hollywood Reporter ถึงสาเหตุที่ว่าทำไมช่วงที่ผ่านมา Marvel เนี่ยถึงมีข้อมูลหลุดต่างๆออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับหลายๆคนอาจจะตั้งคำถามว่า Marvel เนี่ยจงใจให้หลุดเองเพื่อแบบว่าสร้างกระแสหรือเปล่านะครับผมแต่จริงๆไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับคิดว่าจริงๆแล้วให้คนดูมารอลุ้นเองเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเยอะ แล้วก็จะทำให้คนเนี่ยอยากดูมากกว่าเดิมอีกถูกไหมถ้ารู้อยู่แล้วว่าโอ้บางคนอาจจะไม่ชอบไงหมดสนุกแล้วก็รอดูตอนที่มันลง streaming service ก็ได้นะครับตรงนี้เองมีเหตุผลนะครับผมว่าทำไม Marvel เนี่ยถึงป้องกันข้อมูลรั่วไหลออกมาได้แย่ลงเรื่อยๆ จากถ้าเทียบกับสมัย Endgame สาเหตุนั่นก็เป็นเพราะว่าโรคโควิดนั่นเองนะครับเวลามีโควิด -19 เข้ามาเนี่ยหากย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีก่อนหรือว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับมาตรการเนี่ยมันยังเข้มข้นกันมากๆเลย เวลาทำงานเนี่ยนะครับก็ต้องใส่แมสถูกไหมแล้วก็จะมีมาตรการ social distancing นะก็คือต้องเว้นระยะห่างกัน ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับมาตรฐานของอเมริกาอย่างเงี้ยก็จะเว้นกันที่ 6 ฟุตนะครับผมเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคทีนี้เองเนี่ยพอมันเว้นนะครับผมก็ทำให้เกิดว่าเฮ้ยทุกอย่างเนี่ยไม่สามารถคุมได้เข้มงวดเหมือนเดิมแล้วนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ 1 เลยนะครับผมการทำงานเนี่ยมันก็ทำให้แบบว่ามีความหละหลวมมากขึ้นนะทุกคนต้องอยู่ห่างกันมากขึ้นถูกไหมก็เปิดช่องให้คนนอกเนี่ยนะครับแอบมาถ่ายหรือว่าแอบมาหาข้อมูลอะไรต่างๆไว้ได้ อันนี้เป็นข้อที่ 1 เลยนะครับจากการที่ว่ามาตรการ social distancing จากนั้นเองนะครับผมมีอีกมาตรการหนึ่งที่เป็นมาตรการสำคัญเหมือนกัน ที่ทำให้เกิดข้อมูลรั่วไหลเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับแบบแทบจะน้ำหนักพอๆกันหรือมากกว่าข้อแรกเลยด้วยซ้ำข้อแรกเนี่ยยังเข้าใจได้ว่าโอเค พอระบบความปลอดภัยน้อยลงอาจจะมีการเข้ามาหรือว่าแอบลอบเข้ามาได้ง่ายขึ้นถูกไหมแต่อันที่2เนี่ยโดนตรงๆมากกว่าอันแรกอีกนะครับเพราะว่าอันที่2เองเนี่ยคือมาตรการ work from home นั่นเอง Marvel เองเนี่ยนะครับได้พยายามจะจัดการกับคนที่ทำข้อมูลหลุดออกไปหรือว่าเอาข้อมูลไปปล่อยแล้วนะแต่มันก็เป็นเรื่องยากมากๆเพราะว่ามีมาตรการ work from home มาเนี่ยแหละมันทำให้ไม่สามารถหาตัวจับได้นะครับผมบางครั้งบางคราวเนี่ยมันไม่ใช่เจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานของ Marvel หรือว่าเป็นคู่สัญญาของ Marvel ที่จ้างเอาไว้เพราะว่าจ้างเอาไว้บางทีอาจจะไปจ้างสตูดิโอทำเอฟเฟกต์อะไรต่างๆถูกไหมแต่กลายเป็นว่ามีคนที่อยู่ในบ้านของคนที่ทำงานสตูดิโอนั้นน่ะแล้วคนทำงานสตูดิโอนั้น work from home ไงไม่ต้องเข้าสตูดิโอนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้โอกาสการรั่วไหลตรงนี้มันเพิ่มขึ้นมากๆเลยแล้วก็มีข้อมูลเนี่ยหลุดออกมาเยอะมากๆก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมการทำงานในช่วงที่ผ่านมาของ Marvel เนี่ยค่อนข้างจะมีข้อมูลหลุดออกมาเยอะนะครับแต่ตอนนี้เองเนี่ยการทำงานทุกอย่างก็เรียกได้ว่ากลับมาอยู่ในสภาพปกติซะเยอะมากๆแล้วนะครับผมก็คิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักนึงเนี่ยก็น่าจะกลับมาปกติแล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะกลับมารัดกุมเหมือนเดิมนะครับผมแต่ตรงนี้ก็ยังไม่สามารถการันตีได้นะครับแต่ก็คิดว่าเดี๋ยว Marvel เนี่ยน่าจะกลับมารัดกุมเหมือนเดิมหรืออาจจะยิ่งกว่าเดิมก็ได้เพราะว่าได้มีบทเรียนมาแล้วว่าเฮ้ยพอเจอโควิดเข้ามาเนี่ยเราได้เห็นช่องโหว่มากขึ้นว่าตรงไหนเนี่ยดูจะเป็นข้อผิดพลาดนะครับผมที่แบบว่าโอ้โหเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่เลยถูกไหมเห็นปัญหาละว่ารูใหญ่ๆตรงไหนก็อาจจะไปไล่อุดได้นะครับก็คิดว่าน่าจะทำได้แหละระดับ Marvel แล้วนะครับผมแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องมีการแก้ไขกับเรื่องพวกสัญญากับพวกบริษัท VFX ด้วยนะครับพวกทำเอฟเฟกต์พวกนี้เพราะดูเหมือนว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตารางหนังของ Marvel ที่มากขึ้นมากๆก็จะส่งผลเป็นปัญหาให้กับทางพวกแบบคนทำเอฟเฟกต์เยอะมากๆทำกันไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยจนแบบว่า CG ก็อาจจะออกมาไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เลยนะครับผมท่านผู้ชมก็รอดูกันนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าคิดเห็นยังไงกับเรื่องข้อมูลหลุดตรงนี้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยนะครับผมเรามารายงานข่าวให้กับทุกคนได้รู้แล้วเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยเรามาลองดูเรื่องราวของ Rick and Morty กันบ้างดีกว่านะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ